ถึงละ
สวัสดีครับ วันนี้ปามาแอ่วแพะเมืองผีครับ ตี้เมืองแป้ครับผม ย่างเข้าไปแอ่วกั๋นเลยครับ วนอุทยานแพะเมืองผี ประวัติโดยย่อนะครับ โดยมีแม่อุ๊ยคนนึ่งนะครับ เขาไปเซาะหาหน่อไม้ แต่ไปปะทอง พยายามจะเอาออกมาเต๋มหาบครับ เอาออกมาบ่ได้ เพราะว่ามีเทวาอารักษ์รักษาไว้ครับ เปิ้นเอามาโชว์บ่ได้ครับ แต่บ่หื้อเอามาครับ จึงวางหาบนั่นไปนะ แล้วขะใจ๋บอกจาวบ้านมาผ่อครับ แล้วหาบเงิน หาบทองนั่นก็หายไปครับผม กำว่าแพะภาษากำเมืองก็คือป่านะครับ แพะเมืองผีก็คือป่าเมืองผีครับ ดูบรรยากาศโดยรอบครับ วันนี้อากาศอาจจะฮ้อนหน้อยครับผม เดี๋ยวเฮาจะย่างเข้าไปผ่อข้างในกั๋นเลยครับผม เสาดินนะครับ เกิดจากหินดินทรายก่อขึ้นกั๋นเป๋นเสานะครับ มีอายุประมาณบ่เกิน 2 ล้านปี๋นะครับ ต๋ามตี้เปิ้นเขียนไว้นะครับผม
เคยมาแล้ว
แต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาแอ่วกั๋นจ๊าดนักครับผม เพราะว่าอยู่บ่ไก๋จากตั๋วเมืองเลยครับผม เป๋นสถานตี้น่าแอ่วนะครับผม บ่เกยหันสักเตื้อครับ
เป๋นหยัง
ส่วนมากนักท่องเที่ยวนะครับ ตึงมีตึงชาวไทย ต่างชาติ ต่างจังหวัดนะครับ ต่างบ้านต่างเมืองมาหมดครับผม แต่เปิ้นว่ามีกฎข้อนึ่งตี้ป้ายเขียนไว้นะครับ ตี้เฮาหันนี่ ห้ามขึ้นเสาดินโดยเด็ดขาดนะครับ ครับผม ลักษณะก็จะเหมือนคล้ายๆ กับแกรนด์แคนยอนนะครับ ตี้รัฐของแอริโซนา สหรัฐอเมริกานะครับ แต่อันนี้เฮาบ่ต้องไปไก๋ครับผม มาแอ่วตี้เมืองแป้กั๋นนี่เลยครับผม มีตี้ถ่ายรูปหื้อเป๋นตี้ระลึกเยอะแยะครับผม นี่แหละครับ ป้ายตี้เปิ้นเขียนไว้นะครับ ห้ามขึ้นเหยียบหรือว่าขึ้นไปเล่นบนเสาดินนะครับผม เฮาก็จะย่างเข้าไปผ่อตังในเรื่อยๆ นะครับ จะมีตี้เดินหื้อแอ่วหลายครับ ถ้านักท่องเที่ยวคนไหนนะครับ ลืมเอาจ้องมาหรือบ่มีจ้องครับ เปิ้นก็จะมีจ้องบริการหื้อครับผม อันนี้ก็จะเป๋นภาพมุมสูงนะครับ ตี้เฮาผ่อลงไปนะครับ ผ่อลงไปรอบๆ ของแพะเมืองผีนะครับผม ครับ อากาศต๋อนนี้ก็บ่ปอฮ้อนเต้าใดครับผม
การเกิดสภาพแพะเมืองผี นักธรณีวิทยาประมาณว่าอายุของดินตี้อยู่ในยุคเนี่ย เกิดขึ้นประมาณ 2 ล้านปี๋ครับ ซึ่งเป๋นยุคค่อนข้างใหม่ มีลักษณะเกิดเสาหิน เกิดจากกรวดหินดินทรายจับตั๋วกั๋น ยังบ่แน่นเต็มตี้ เฮ้ย อิดครับ อ่านได้ตึงบ่อี้ละ
อันนี้ก็เป๋นบรรยากาศตังบนนะครับ ตี้เฮาผ่อลงมานะครับ ลมก็จะเย็นซุยซุยครับผม อากาศบ่ปอฮ้อนเต้าใดครับ เอาละครับ ขึ้นมาตังบนหน่อย เฮาก็จะมาปะผาผ่อแลนะครับ ซึ่งตังบนเนี่ยก็จะหันบรรยากาศนะ ตะกอนดินตี้ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ โดยรอบของแพะเมืองผีนะครับผม ซึ่งเป๋นภาพตี้งามขนาดครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณตี้ติดตามนะครับ จากหนานวิทย์ ซะป๊ะคลิปครับผม สวัสดีครับ
ปอก็เฮาขึ้นมา